Skin ใหม่บูคอง Zero Blaze ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองจากราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อย คูปอง
ไว้ตายท่าการตลาด
ไม่จัดก็ไม่ได้แล้วปะ มันต้องจัดสิวะหกร้อยเก้าสิบเก้าไว้ถูกถูกอ้าว มันไม่มีให้กดยืนยันเหรอแบบมันมันไม่มีข้อความเด้งมาแบบยืนยันนะคะที่จะซื้อแบบนี้ไม่มีอ่ะ
และนี่คือ skin ลิงลพบุรีเวอร์ชั่นกันดั้มบอกไว้เลยว่าพูดมากจัดจัด
แล้วก็คือเงินผมเหลือไงเพราะเติมเกินมาร้อยหนึ่งก็จัดสิครับรออะไร <laughs> อยากได้ทูเลนคิวเลนแล้วมาหลอดอ้าวได้ดวงเฉยแต่อ้าวขาดสิบบาทอีกโอ้ยชีวิตโอเคขโมยตังหลังตู้เย็นมาได้แล้วสิบบาท <laughs> โอ้ยชีวิตทำไมแบบนี้เนี่ยเฮ้ยไม่ได้บาหลอดเฉย เออวันนี้ดวงมาแปลกๆฮะและสำหรับใครที่ต้องการจะเอาตังหลังตู้เย็นไปเติมเกมนะครับก็นี่เลยเพจพ่อมด
เชียบ
Clever Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นครับจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ
ยื
สวัสดีครับยอนนะครับผมร้านเติมเกมเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะตีสองตีสามทักได้
จริงเหรอ และนี่คือข้อพี่มหากาพย์ลพบุรีต้องตีในบ้าน
เดี๋ยวแบบนี้ไม่ได้วะ <coughs> เอาใหม่
และนี่ก็คือโคดอภิมหากาพย์ลิงลพบุรีต้องตีในบ้านเอ้ยกูแสนจะปวดหัวกับเสียงแต่ละตัวละครการเล่น
ก็ก็วะ
ยิงเลยครับยิง
ลิงที่ดีต้องปล่อยให้ carry ตายก่อนแล้วค่อยเข้า
งั้นฮายาเตะขอ เอ เอฟ เค ได้ไหมครับ
จะหนีไปไหน
Killer System on ทำการเปิดระบบสังหารหมู
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
่
เฮ้ยอย่านะเว้ย
ลิงลพบุรีต้องตีในบ้าน
อย่า โอ้โห โอ้
ยาย เออเลเออเล
ถ้าเจ้าของช่องยังเป็นแบบนี้สักวันจะปัญญาอ่อนจริงๆนะครับ
วูของเม็ด
เอ้ย
เฮ้ย
ลุงเขาก็รวมในบ้านแบบนี้แหละ
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ก็ฉีดไปเลยค่ะ
เออเลเออเลไอแข็งตัว
ฉีดไปเลยค่ะฉีดอย่างเดียวค่ะ ฉีดอีกเฮ้ยมันถูกใจเดียนแล้วก็ต้องฉีดอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับผม
System on เปิดระบบ
เอออะไรโอ้
ไม่ฉีดเลยค่ะ
ลดมะขามยายเออเลย
ฉีด ฉีดเอาละกูเฉย
เออเลย เออเดี๋ยวมีคำถามอะไรคือระบบปฏิบัติ
ปฏิบัติการลดมะขามวะ
ขาปอมอ๋อขาก็คือรถป้อมก็คือมะขามมะขามป้อมโอ้ ทางบ้านหาขี้แตกแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
มุกไม่หากูฆ่าถอนมาก
เออ อะไรนี่
กูผิดอะไรอ่ะ
เปิดปฏิบัติการระบบฟาร์ม
ยิง ยิง
เฮ้ย
แดงศัตร
นีี่ไง
ศัตร
นี่ไงเออพูดอะไรวะ
ู ศัตรูไฟ enemy ไฟ enemy ศัตร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยฮ่าฟิกเกอร์ไว้ชาร์จ
ู
ข้ามหินมาได้ก็ไม่บอก
ตอนนี้เล่นเล่นไม่ได้แล้วเพราะฮายาเตะมันกดออกไปแล้ว
ดิจิตัล ดิจิตัล ดิจิตัล
อ้าวกูนึกว่ามันพูดเล่นไม่ใช่เหรอมันกดออกจริงเหรอเนี่ยตอนนี้มัวแต่เล่นบ้าคอนเทนต์ไม่ได้แล้วจะไปลวงเขาขาปอมก็ไม่ได้แล้วเพราะทีมกูเหลือสี่คนไม่งั้นแพ้แน่นอน
ฮะ ไปไปไป ไป เอามัน เอาเลยเฮ้ย
ดิจิตัลลิงเอ้
ย้อนกูขอโทษไปแล้วโว้ยว้าว
ยดิจิตัล กูหลับแบบดิจิตัลอ้าวลิง
ระบบปฏิบัติการเกศัตรูอ้าวนึกว่าจะหิวคอนเทนต์ไม่ใช่เหรอเปิดระบบตีบ้านตีบ้าน
อ้าวไอ้
only หิวคอนเทนต์ไม่ได้เดี๋ยวแพ้ไม่อยากแพ้ลิงลพบุรีโนหนึ่งไม่เคยแพ้ตีบ้านตีบ้าน สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ easy ลพบุรีเขาไม่ล้วงคาป้อมแล้วเดียวแพ้ เออเดี๋ยวนะ ได้ข่าวว่าเงินเหลือเนี่ยเพราะมันสามารถเติมคูปองแล้วมันจะได้รับคูปองคืนไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็จัดสี่รออะไรได้คืนมาตั้งร้อยเก้าสิบคูปองมันต้องได้สักตัวแล้ววะตอนนี้อยากได้คิวเลนหรือไม่ก็ทูเลนเท่านั้นส่วนตัวที่เหลือน่าจะมีหมดแล้วขอแค่คิวเลนทูเลนคิวเลนทูเลนคิวเลนทูเลนคิวเลน <coughs> ไม่เอาสังคังคิวเลนทูเลนคิวเลนทูเลนคิวเลนทูเลน เทน คิวเลนทูเลน กูได้เทนฮัลโหล